ฝืนฉันฝืนไม่ได้แล้ว ไม่รู้ว่าเธอฉันคิดไปเกินกว่านี้จะผิดไหม ยอมฉันยอมแพ้เธอไปแล้วไง
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวเรือ วันนี้แอดมินก็ดีใจมากเลยนะคะ ที่มีเรื่องมาทำคลิปมาคุยกับเพื่อนๆอีกแล้ว วันนี้เราจะมีประเด็นมาคุยกันสนุกๆนะคะ เกี่ยวกับแอฟต่อ ก็จะเป็นควันหลงต่อจากงานประกาศผลรางวัล ไลน์ ที วี Award สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ถึงแม้ว่างานประกาศผลรางวัลจะเป็นงานออนไลน์เนาะอยู่คนละที่ ก็เข้าใจได้นะคะว่ามันจัดงานไม่ได้เนาะเพราะว่ามันเป็นช่วงโควิด แต่ว่า แอดมินเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนก็เห็นเหมือนแอดนะคะว่า มันมีอะไรให้เราได้โยงนะ เชื่อไหม แอดมินบอกเลยว่า วันนี้แอดมินก็จะทำคลิปโยงให้เพื่อนๆอีกนะคะ บอกไว้เลยว่าแอดมินไม่มีความ ปราณีให้กับคู่จิ้นคู่นี้นะคะ ในการจับโยง มีประเด็นปุ๊บแอดมินโยงทันทีนะคะ ไม่ปราณีนะคะ บอกไว้ก่อน เริ่มแรกเลย เรามาดูนะคะว่า ช่วงงานประกาศผลรางวัลมีอะไรให้เราโยง แอดมินเชื่อว่าเพื่อนๆเห็นแล้วใช่ไหมคะ เพื่อนๆเห็นช็อตที่ ต่อเขาขอบคุณทีมงานขอบคุณ เอฟ ซี ขอบขอบคุณทุกคนนะคะ พอถึงช่วงที่ เอ่ยถึง partner พี่นุ่มนิ่ม เก็บทรงไม่อยู่เลยนะคะ อาการเขินมันมาทันที ไม่เชื่อ ก็ดูคลิปเลยนะคะเพื่อนๆ
พี่แอฟนะครับผม partner คนสำคัญของเรื่องนี้เลยที่ อยู่คู่กับผมในซีนนี้ด้วยนะครับผมทำให้ซีนนี้ได้รับรางวัล
เห็นไหมคะ พอเอ่ยชื่อพี่พี่นุ่มนิ่ม เก็บทรงไม่อยู่เลยนะ เขินเลย เพราะอะไร เป็นใครใครก็เขินใช่ไหมคะเพื่อนๆ ถ้าเราย้อนไปยัง ซีนนี้กันใช่ไหม บ่อน้ำตาแตก ร้องห่มร้องไห้ แต่จบซีนด้วย จูบจริง มันไม่เขินได้ไง พูดถึงมันก็ต้องเขินสินะ จูบจริงนะคะ จูบจริงอะเขิน โอเคค่ะ มา เราก็จะโยงถัดมาอีกนะคะ หลังจากงานประกาศผลรางวัลผ่านไป ได้รางวัลแล้ว คุณน้องเขาก็โพสต์ยังไงรู้ไหมคะ เขาโพสต์ไว้อย่างนี้นะคะเพื่อนๆ อยากกอด คนที่โหวตทุกคน เลย ซึ่งถ้าเขาต้องการแบบนั้นนะคะ ถ้าคนน้องอยากจะกอดทุกคน ไม่ค่ะ พวกเราสละสิทธิ์ เพราะว่าพวกเราไม่อยาก ไปแย่งกอดจากใครถูกไหมคะ แต่มีหนึ่งคนที่เขาต้องกอดนะ พูดแล้วต้องกอดนะ ไปดูนะคะว่า คนที่โหวตขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธออีกหนึ่งคนที่เขาจะต้องกอดคือใคร ไปดูคลิปค่ะ
ซึ่งแอฟเองเนี่ยไม่อยากจะสารภาพเลย แอบเข้าไปโหวตให้ตัวเองนะคะหนึ่งเสียงค่ะทำได้นะ
เป็นยังไงคะ พี่นุ่มนิ่มก็คืออีกหนึ่งคนที่โหวตขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอ ถ้าคุณน้องอยากจะกอดคนที่โหวตให้พวกเราสละสิทธิ์นะคะ แต่ขอให้กอดแค่หนึ่งคน ทำได้หรือเปล่า พูดแล้วต้องทำนะคะ ธนภพ เข้าไปบอกเขานะคะว่าพวกเราไม่เอากอด ขอสละสิทธิ์กอด แต่ขอให้ไปกอดคนนี้แทนได้ไหม มันก็เข้าไปโยงกับแคปชั่นล่าสุดใน ไอ จี นะคะ ที่ ที่เขาแคปชั่นไว้ว่า ใช่ไหม ไม่ใช่แค่ใส่เสื้อตัวเก่งนะ แต่เขาอ้อนเก่งด้วยนะ เห็นไหมคะ อ้อนไปบอกว่า อยากกอดคนที่โหวตให้ทุกคน แต่ลืมไปหรือเปล่าว่า มีคนที่โหวตเหมือนกันนะ ก็พี่นุ่มนิ่มไงคะ ไปกอดซะดีๆ แฮปปี้ไหมคะชาวเรือเนาะ อ่า เป็นควันหลง หลังงานประกาศนะคะ ซึ่งก็ทำให้พวกเรา มีเรื่องมาให้โยงมาให้แฮปปี้กันนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือ พอสองคนโพสต์ ขอบคุณก็มีแท็กหากันนะคะ พี่นุ่มนิ่มก็แท็กหา คนน้องนะ แต่คนน้องไม่ได้แท็กหาคนพี่ แต่ว่าแท็กพี่สันทั้งคู่ แต่แล้วก็ทั้งคู่ก็ไป คอมเมนต์นะคะ ให้แต่ละฝ่าย อีกคนปรบมือ อีกคนกิฟไว้นะคะ เพื่อนๆคะ จากคอมเมนต์ของพี่นุ่มนิ่มที่แท็กหาพี่สันแล้วก็แท็กหาต่อ พี่นุ่มนิ่มแคปชั่นไว้ว่าคิดถึงการถ่ายละครแล้วนะ คิดถึงการถ่ายละครแล้วนะ ยังไงคะ ยังไงคะ มันมีความเป็นไปได้มากๆเลยที่โปรเจกต์ที่ทั้งคู่จะโคจรมามาเจอกัน จะต้องกลับมาอีกนะคะ เพียงแต่ว่า จะให้เขามาเจอกันทันทีเลย มันก็เป็นไปได้ยาก เพราะว่าการถ่ายละครมันก็ต้องมีการเว้นใช่ไหมคะ จะให้แบบถ่ายติดกันพระนางแบบพระนางคนเดิมเนี่ยมันก็นะไม่ค่อยเป็นไปไม่ค่อยได้ เหมือนที่ เอ่อเพื่อนๆชาวเรือของเรานะคะ พี่บัวคุณบัว ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปหลายคลิปของแอนนะคะว่าใช่การการหาบทที่เหมาะสมกับแอฟกับต่อ มันไม่ได้จะหาได้ง่ายๆถูกไหม เพราะว่าวัยของทั้งคู่ก็ต่างกัน เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องให้เวลา ช่องผู้กำกับคนเขียนบทหาบทที่เหมาะสมกับทั้งคู่ เพื่อที่ทั้งคู่จะได้รับบทนั้นอย่างสมบทบาทนะคะ มันก็ไม่ได้ง่ายๆเนาะแต่ว่าขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอก็พิสูจน์แล้วว่าแอฟกับต่อทำได้เยี่ยมทำได้ดีมากแสดงละครยังไงให้เหมือนไม่ได้แสดงถูกไหมคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งแอดมินอยากสิ่งที่แอดมินอยากจะมาทำคลิปวันนี้นะคะ เพื่อที่จะได้คุยกับชาวเรือของพวกเรานะคะว่า มันมีเนาะมันมีเหมือนแสงสว่างลำไรอยู่ที่ปลายอุโมงค์นะคะ เห็นที่เขาแคปชั่นกันไหมนะอีกคนไปปรบมือ ในโพสต์ของคนน้อง ส่วนพอคนพี่บอกว่าคิดถึง การแสดงคิดถึงการถ่ายละครอีกแล้วนะ อีกคน ไฮไฟแตะมือนะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆโยงให้แล้วนะ แล้วก็อย่าลืมไปเม้นใน ไอ จี ของ น้องเขานะคะว่า พวกเราขอสละสิทธิ์กอด ขอให้ไปกอดแค่หนึ่งคนนะคะ เพราะมีหนึ่งคนที่แอบเข้าไปโหวตให้ขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอ ก็คือ พี่นุ่มนิ่มนั่นเอง อยากเห็นนะคะ กอดให้ดูด้วย คิดถึงทุกคนนะคะ ชาวเรือเจอกันคลิปหน้าค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ